สวัสดีครับผมทักษิณศรีธีรวัฒน์นะครับ เจ้าของม่อนทักษิณณม่อนหมอกตะวันอยู่ที่บ้านป่าหวายนะครับ ทะเลหมอกตอนเช้านะครับ ชมพระอาทิตย์ขึ้น สวยครับ ตอนนี้ นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยนะครับ เชิญทุกท่านที่สนใจมากางเต็นท์จุดกางเต็นท์ของผม หนึ่งเต็นท์ คิดเป็นเต็นท์นะครับ เต็นท์ละสองร้อยบาท นอนได้ไม่เกินสามคนนะครับ อ๋อแล้ว สามารถถ่ายรูปฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังค์นะครับ มาถ่ายรูปชมวิวตอนเช้าได้เลยครับ
ลานกลางเต็นท์ ทักษิณเนี่ย รองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณเท่าไหร่
อ่ารองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณสามสิบเต็นท์ครับ
สามสิบเต็นท์
ใช่ครับ
โทรจองก่อนไหมครับ
อ๋อ walk in มาได้เลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องโทรจอง walk in มาเลยครับ
ถ้าติดต่อสอบถามเนี่ย ติดต่อได้ที่ไหนฮะ
อ๋อติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด หก เก้า เจ็ด เก้า สอง ครับ หรือว่าไปที่เพจ ไร่ทักษิณนะครับ ก็ได้ครับ
คนใส่หมวกนี่บอกเลยเนาะว่าเป็นไผ
ถ่ายข้างหลังมาถ้าเห็นข้างหลังก็มองเขาก็รู้
ปกติกินมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมนะให้ ถามว่าได้มากางเต็นท์ของเขาไหมเมื่อกี้ผมเดินเข้าไปแล้ว อ้าว ก็ไม่ได้ ไปรษณีย์เขาค้อก็ไม่ไม่เก็บนะพี่ เราไปบึ้มบึ้มบึ้มเมื่อจอดจอดแต่เมื่อวานที่เก็บนะผมว่าจะทำให้เขาเดินออกเลย แบบไม่ข้างเลย ไม่เก็บเลยครับรถ ครับ ไฟข้างบนก็พักมันเริ่มมาเหมือนที่ว่าวันที่นี้ไปรษณีย์นี่ ที่
ปกติข้างบนนี่มันเดี๋ยวนี้เขาสร้างบ้านตรงนี้มันบังวิว
ทำท่านั่งมอเตอร์ไซค์ครับ
มันคนละทุ่งด้วย สมัยก่อนแก่
มันไอถังน้ำมันนี่แหละ ที่อยู่ในไอไลน์อันนั้นใช่ไหมพี่เออะไรนะ เห็นได้ส่งอยู่
เรือถึงยัง มีภาพเรือมาถ่ายรูปข้างบนหมอกสวยมากเลย
ที่นี่สวยเลยเนี่ย ถ่ายผมด้วย เป็นพนักงานคั่วเนาะ ต้องอะไรพี่ต้องตำแหน่งอะไรเนี่ย
အော်လို့ရခုနကရိုက်လို့ရအဲ့လိုရအောင်
其他他们哪个来了的？
ဘာလို့ရရမှာလဲ။ဒီလိုမရရသူ့ရရမှာ။